ท่านประธานครับก่อนอื่นผมต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่วันนี้เดินทางมาตอบกระทู้ด้วยตัวเองเป็นการให้เกียรติสภานะครับโดยส่วนตัวผมเองกระทู้เรื่องนี้ถึงแม้จะดูเป็นเรื่องเบาๆทางการเมืองแต่ผมว่าเป็นเรื่องหนักๆและมีความสำคัญนะครับต่อพัฒนาการของเด็กในกรุงเทพมหานคร สืบเนื่องจากกระทู้นี้ครับเป็นกระทู้ที่ท่านรัฐมนตรีเองได้เคยเข้ามาตอบกระทู้นี้โดยตรงในที่ประชุมสภาเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว นะครับที่ท่านวิโรจน์ ลักขณาอดิศร อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้ตั้งกระทู้ประเด็นเดียวดังกล่าวกับผมนะเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยผมเองก็ได้ไปลงพื้นที่ในประเด็นดังกล่าวจนเป็นที่มาถึงการตั้งกระทู้ในกรณีนี้ นะครับเพราะนั้นกระทู้ของผมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการตั้งกระทู้เพื่อติดตาม ความคืบหน้าในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติครับที่จะคอยสอบถามทางฝ่ายบริหารหรือทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยว่าได้มีการดำเนินนโยบายดังกล่าวที่ท่านได้เข้ามาตอบในที่ประชุมสภาไปแล้วมากน้อยอย่างไรนะครับผมขอทวนนะครับที่มาที่ไปเพียงเล็กน้อยครับท่านประธานก่อนจะเข้าสู่ประเด็นคำถามนะครับ ก็คือในเรื่องของประเด็นศูนย์เด็กเล็กในกรุงเทพมหานครที่ได้มีการตั้งกระทู้ไปในปลายปีที่แล้วนะครับมี2ประเด็นที่สำคัญนะครับและวันนี้เนื่องจากสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปผมอาจจะขอเพิ่มอีกหนึ่งคำถามไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับ2ประเด็นที่สำคัญดังกล่าวก็คือ1ในเรื่องของเงินเดือนและสวัสดิการของครูพี่เลี้ยงนะครับในศูนย์เด็กเล็กในกรุงเทพมหานครปัจจุบันสถานะยังคงเป็นครูอาสาอยู่ นะครับซึ่งวันนั้นทางท่านรัฐมนตรีเองก็ได้มีการชี้แจงถึงแนวนโยบายในการแก้ไขปัญหาแต่ผมอาจจะยังไม่ได้ความชัดเจนมากนักนะครับแล้วก็เข้าใจว่า9เดือนที่ผ่านมาจากธันวาคมปีที่แล้วจนถึงเดือนนี้ ทางท่านรัฐมนตรีน่าจะได้มีการปรึกษาหารือ ในฐานะ ผู้ควบคุมดูแลท้องถิ่น นะครับ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็อยากจะสอบถามประเด็นแรกก่อนว่าในส่วนของการยกฐานะครูอาสาจากการเป็นอาสาสมัครนะครับไปเป็นลูกจ้างชั่วคราวหรือลูกจ้างประจำหรือจะเป็นสถานะอื่นก็ได้ที่ทำให้เขาได้รับสวัสดิการที่ว่าถ้าลาป่วย นะครับยังคงได้รับเงินเดือนเต็มอยู่เนี่ยไม่แน่ใจว่าได้ดำเนินนโยบายดังกล่าวไปอย่างไรบ้างนะครับนั่นประเด็นแรกในกระทู้ที่ถามประเด็นที่2ก็คือเรื่องของคุณภาพการศึกษาของเด็กครับ ก็ได้มีการตั้งกระทู้ถามเกี่ยวกับเรื่องของเงินอุดหนุนนะครับเบี้ยอาหารกลางวันเด็กและนมของเด็ก ซึ่งวันที่ผมได้ตั้งกระทู้ถามเมื่อเดือนมีนาคมตอนนั้นนะครับยังไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งผู้ว่า นะครับเบี้ยอาหารกลางวันนมของเด็กเองอยู่ที่20 บาทแต่ก็ดีครับหลังจากการมีการเลือกตั้งผู้ว่าเราได้ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนทีมผู้ว่าชัชชาติก็ได้มีการปรับแนวนโยบายครับเพิ่มเบี้ยอาหารกลางวันและนมจาก20 บาทเป็น32 บาทซึ่งเราก็เห็นพัฒนาการที่มีการแก้ไขแล้วนะครับแต่นอกจากเรื่องของอาหารกลางวันและ นมเนี่ยยังมีเงินอุดหนุนรายหัวของเด็กอย่างอื่นอย่างเช่นเรื่องของการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนอื่นๆอีกครับ วันนี้ก็อยากจะสอบถามความคืบหน้านะครับดังกล่าวต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าได้มีการปรึกษาหารือเรื่องนี้อย่างไรต่อผู้ว่าคนใหม่นะครับประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ การพัฒนานะครับสื่ออาคารการเรียนการสอนหรือศูนย์เด็กเล็กนะครับปัจจุบันเข้าใจว่าศูนย์เด็กเล็กทุกแห่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยแทบทุกแห่งเลยจะเป็นที่ดินเอกชน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะติดปัญหาข้อจำกัดในเรื่องของกฎหมายและระเบียบต่างๆเวลาที่กรุงเทพมหานครเองถึงแม้มีงบประมาณจะลงไปพัฒนาศูนย์เด็กเล็กก็ทำไม่ได้ครับยกตัวอย่างอย่างเช่นอะไรที่เป็นโครงสร้างถาวรอย่างสนามเด็กเล่นเนี่ยที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาการของเด็กเนี่ยก็จะลงไม่ได้งบประมาณที่ลงไปได้จากที่ผมไปลงดูพื้นที่มาก็จะเป็นครุภัณฑ์ที่แบบสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างเช่น พัดลมตั้งโต๊ะนะครับหรือว่าเป็นของเล่นที่สามารถเคลื่อนย้ายได้เนี่ยอย่างเงี้ยสามารถอุดหนุนได้แต่อะไรที่ไปพัฒนาโครงสร้างอาคารศูนย์เด็กเล็กเนี่ย งบประมาณของกรุงเทพมหานครแทบจะทำไม่ได้เลยกลายเป็นว่าขึ้นอยู่กับยถากรรมแล้วก็ศักยภาพของศูนย์แต่ละแห่งว่าเอกชนแต่ละแห่งชาวบ้านแต่ละแห่งลงมือลงขันกันเท่าไหร่ นะครับต่างกับศูนย์เด็กเล็กในต่างจังหวัดที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยดูแลได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับก็ไม่อยากใช้เวลาสภามากครับ3ประเด็นดังกล่าวอยากจะสอบถามครั้งแรกก่อนว่าทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้ควบคุมดูแลนะครับแล้ววางแนวนโยบายดังกล่าวกับผู้ว่าทั้งคนเก่าและคนใหม่ในช่วง9เดือนที่ผ่านมาอย่างไรบ้างครับขอบคุณครับ
ครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมขอเรียนตอบ ข้อซักถามดังนี้นะครับ ก่อนที่จะไปตอบคำถามนั้นผมขอเรียนเพื่อให้เกิดความเข้าใจชัดเจนก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ประชาชนทั่วไปนั้นเข้าใจไขว้เขว เรื่องแรกเลยคือคำว่าเงินเดือนนะครับ ขออนุญาตว่าคงจะต้องเรียนว่า ผู้ดูแลเด็กๆนี่นะครับเราไม่ได้รับเงินเดือนสาเหตุก็เนื่องจากเขาไม่ได้เป็นข้าราชการที่เป็นไปตามพรบข้าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ สาเหตุอันที่มาเนี่ยเขาเป็นอาสาสมัครผู้ดูแลเด็กนะครับ ในระดับต่อไปนั้นผมจะได้เรียนว่าที่ไปที่มาเป็นอย่างไรแต่ผมจะขอเรียนอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับว่าการข้อแตกต่างของผู้ดูแลเด็กๆที่เป็นอาสาสมัครกับข้าราชการนั้นก็คือว่า ผู้ดูแลเด็กๆที่เป็นอาสาสมัครนั้นจะต้องทำงานจบก่อน แล้วจะต้องเบิกตามจำนวนวันเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนทำผิดจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าเก่าหรือผู้ว่าใหม่ก็ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะครับและเป็นผอ.เขตก็ทำไม่ได้นะครับด้วยกฎหมาย ท่านเขียนกันมาอย่างนั้นเขาก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับไปจ่ายก่อนพอสิ้นเดือนจ่ายเลยโดยไม่ดูว่า มีหลักฐานเบิกอย่างไรมี อะไรอย่างไรเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรับสภาพตรงนี้ถามว่าแล้วทำไมไม่บรรจุไม่ยกฐานะอันนี้ไม่อยู่ในคำถามแต่ท่านอารัมภบทผมก็จะเรียนตอบได้ว่า ยังมีอาสาสมัครอีกมากมายหลายประเภทในกรุงเทพมหานครที่อยู่ในฐานะลักษณะเช่นนี้นะครับใช้เป็นค่าตอบแทน นะครับตอนที่ผมตอบครั้งที่แล้วผมก็ได้เอาแนวทางเนี่ยไปเรียนให้ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทราบนะครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าจะบรรจุทั้งหมดเนี่ยเข้าไปเป็นข้าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะไปติดปัญหาเรื่องต้องใช้งบบุคลากรซึ่งในขณะนี้มันก็เต็มเพดาน 40% ของรายได้กรุงเทพมหานครซึ่งก็จะทำไม่ได้นะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ไม่สามารถบรรจุเป็นข้าราชการได้ นะครับ ในเรื่องที่ต่อไป ค้างจ่ายในเอกสารมีพูดถึงไม่มีการค้างจ่ายนะครับก็ทำหลักฐานเสร็จสิ้นภายในประมาณ10วันหลังจากที่สิ้นเดือนแล้วทำเอกสารเบิกจันเรียบร้อยนะครับ ต่อไปผมขอตอบคำถามนะครับ ก่อนที่จะไปตรงตอบคำถามเนี่ยขอเรียนความเป็นไปเป็นมาก่อนเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับ ว่า ศูนย์เด็กเล็กที่เราเรียกศูนย์เด็กเล็กในชุมชนเนี่ยนะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยปัญหาในชุมชนต่างๆเนี่ย พ่อแม่ผู้ปกครองไม่สามารถจะส่งลูกไปออกนอกชุมชนได้ท่านลองนึกภาพเขาไม่มีความสามารถในการขนส่งดูแลจะพาลูกไปเรียนอย่างที่คนฐานะชั้นกลางเนี่ยเขาทำไม่ได้เพราะนั้นเขาก็จะสะดวกที่สุดก็อยู่ในชุมชนก็มีผู้ที่ใจบุญใจกุศลในพื้นที่เนี่ยนะครับ ทั่วกรุงเทพเลยนะครับเขาก็ทำเป็นศูนย์เด็กเล็กขึ้นมาโดยใช้พื้นที่บ้านเขาเองนะส่วนใหญ่เป็นที่อยู่อาศัยเขาเอง ดัดแปลงเป็นศูนย์เด็กเล็กแล้วก็รับจ้างเลี้ยงเด็กนะครับ ต่อมากรุงเทพมหานครก็เห็นความสำคัญของการพัฒนาเด็กในชุมชนที่มีความสะดวกที่จะใช้ศูนย์นี้จึงหาทางที่จะเข้าไปช่วยวิธีเข้าไปช่วยเนี่ยเขาใช้ทางฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมเนี่ยนะครับของเขตต่างๆเนี่ยเข้าไปทำตามขั้นตอนต่างๆโดยที่ว่าทำให้ ศูนย์เนี่ยเป็นศูนย์เด็กเล็กที่สามารถที่จะไปให้การสนับสนุนได้เพื่อพัฒนาเด็กอย่างที่ท่านได้กรุณาให้แนวทางเมื่อสักครู่นี้นะครับเขาก็ดำเนินการจะเป็นศูนย์เด็กเล็กจำนวนทั้งสิ้นขณะนี้มี278แห่งเอาเฉพาะในส่วนของเป็นประชาชนเขาทำกันเองเนี่ย258แห่งนะครับ ในการที่ทำอย่างนี้ได้อะไรบ้าง ก็จะได้เรื่องวัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอนอุปกรณ์เสริมทักษะ ส่วนหนึ่งนะครับเสียจำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเรียนให้ทราบอีกส่วนหนึ่งนะครับต่อไปก็เรื่องของอาหารและนมนะก็จะได้รับการสนับสนุนด้วยนะครับ มีค่าตอบแทนอาสาสมัครผู้ดูแลเด็กด้วยนะครับปกติเมื่อก่อนเขาทำกันเองเนี่ยทางผู้เจ้าของกิจการว่างั้นเถอะเขาก็จะรับผิดชอบกันในขณะนี้กรุงเทพมหานครก็ได้เข้าไปช่วยดูแลในส่วนนี้เพื่อจะยกระดับการให้บริการให้ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของ นั่นคือเป็นสิ่งที่เป็นมาส่วนคุณภาพการศึกษา นั้นนะครับคำถามในเรื่องของคุณภาพการศึกษานั้นอาหารและนมนั้น ท่าน ของเดิมนั้นได้รับเพียง20 บาทต่อคนต่อวันนะครับในขณะนี้32 บาทนั้นยังอยู่ในขั้นตอนยังไม่ได้นะครับยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการอยู่นะครับจะต้องออกเป็นระเบียบกรุงเทพมหานครนะครับที่จะดำเนินการในส่วนนี้นะครับ ท่านผู้ว่าเก่าก็ทำด้วยนะครับท่านผู้ใหม่ก็มาทำต่อนะครับได้ข้อยุติมาจะให้หัวละ32 บาท ทั้งนมด้วยและค่าประกอบการอาหารด้วยเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของกิจการสถาน ศูนย์เลี้ยงเด็กที่ว่านี้นะครับก็จะได้เงินส่วนนี้ด้วยนะครับอันนี้มีความสำคัญ ต่อไปเรื่องของค่าวัสดุอุปกรณ์ที่ผมเรียนแล้วนะครับของเดิมนั้นได้อยู่100 บาทต่อหัวต่อคนต่อปีนะครับ ในปัจจุบันนี้กำลังจะแก้ระเบียบเป็น600 บาทไม่เกิน600 บาทต่อคนต่อปีนะครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับ ส่วนของค่าตอบแทนนะครับ ค่าตอบแทนเมื่อเราทำเป็นศูนย์เด็กเล็กของทางเขตแล้วเนี่ยนะครับ ค่าตอบแทนของบุคลากรที่เป็นครูผู้เป็นผู้ดูแลเด็กเนี่ยนะครับของเก่าอยู่ประมาณต่ำสุด 7,590 บาทต่อเดือน สูงสุดนั้น 15,000 บาทต่อเดือนสำหรับตามวุฒินะครับ ในปัจจุบันนี้ได้ประชุมหารือกันดำเนินการต่อเนื่องตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเก่ากับใหม่นี่นะครับ ก็เป็นตั้งแต่ 12,000 จนถึง 17,500 ตามวุฒินะครับ สรุปว่าถ้าสมมุติว่าเขาสามารถดำเนินการได้ตามนี้คุณภาพการเรียนการสอนก็น่าที่จะ สามารถดูแลให้บริการพี่น้องเด็กเล็กของชุมชนต่างๆได้ดีนะครับ ในเรื่องของ การยกฐานะเมื่อสักครู่นี้ผมได้ขอเรียนตอบเลยนะครับว่าเมื่อไม่สามารถยกฐานะได้เขาต้องทำตามวันเพราะฉะนั้นเมื่อเขาลาเขาก็จะไม่ได้อย่างไรก็ตามกรุงเทพมหานครได้หาทางช่วยเหลือแก้ระเบียบให้แล้วก็เพิ่มเงินให้นะครับก็จะทุเลาในส่วนหนึ่งอันนี้หมายรวมถึงเรื่องของประกันสังคมด้วยนะครับ ในเรื่องของสถานที่นี้ก็จะเป็นปัญหา นะครับท่านก็ต้อง ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลายก็คงเข้าใจได้ว่า กฎหมายก็คือกฎหมายนะครับถ้าเราเงินราชการไปซ่อมบ้านให้คนเขาเนี่ยมันก็คงจะ เป็นเรื่องที่เข้ามาในสภาแห่งนี้อีกแน่นอนจะมีคนถามว่าทำได้อย่างไรทำไมผิดกฎหมายแล้วทำได้ นะครับ แต่ทางกรุงเทพมหานครก็จะใช้อย่างที่ท่านว่าไปใช้หาทางสนับสนุนครุภัณฑ์ให้อะไรทำนองนี้นะครับ การที่ให้ค่าอุปกรณ์การเรียนการสอนและอุปกรณ์เสริมทักษะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้เขาสามารถที่จะไปพัฒนา ในส่วนของที่อยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กนี้ได้นะครับก็เรียนตอบทั้งหมดทุกประเด็นตามนี้ครับ
ครับ <coughs> ขอเชิญณัฐพงศ์ถามคำถามที่สองครับ
ท่านประธานสภาครับผม Teng Natthaphong ขออนุญาตถามคำถามที่2ในกระทู้ที่ได้ถามไว้นะครับ จริงๆจากคำชี้แจงเมื่อสักครู่ของทางท่านรัฐมนตรีผมเองต้อง นำเรียนว่าสิ่งที่ผมรู้สึกจากการตอบคำถามนะครับท่านประธานผิดถูกอย่างไรท่านประธานสามารถชี้แนะผมได้นะครับผมเข้าใจว่าในฐานะของข้าราชการการเมืองก็เป็นข้าราชการคนหนึ่งเหมือนกันนะครับแน่นอนที่สุดเราจะบอกว่าข้าราชการต้องทำตามกฎหมาย นะครับแต่ว่าความต่างระหว่างที่เรามาเป็นนักการเมืองกับความต่างที่เราเป็นข้าราชการประจำนั้นต่างกันครับ ต่างกันตรงที่ว่าข้าราชการเนี่ย ทำอะไรก็ต้องทำตามระเบียบทำอะไรก็ต้องทำตามกฎหมาย แต่ปัญหาในสังคมเราเนี่ยถ้าทุกอย่างทำตามระเบียบทำตามกฎหมายสังคมไม่เดินหน้าหรอกครับเพราะกฎหมายเป็นอะไรที่ค่อนข้างแข็งตัว แต่สิ่งที่นักการเมืองเข้ามาทำในฐานะผู้บริหารแผ่นดินเข้ามาทำ คือเห็นปัญหาของสังคมแล้วอะไรที่มันเป็นข้อจำกัดของกฎหมายท่านต้องลงไปแก้ครับ ยกตัวอย่างหลายๆที่ท่านได้หลายๆปัญหาที่ท่านได้ตอบมาเมื่อสักครู่ ที่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาสวัสดิการครูอาสาในกรุงเทพมหานครก็ตาม ผมเข้าใจดีครับท่านตอบไปตั้งแต่กระทู้ครั้งที่แล้วผมนั่งฟังตลอดทั้งกระทู้ฮะ ติดข้อจำกัดเรื่องกฎหมายจริงและท่านเองก็ได้ตอบตามคำชี้แจงเมื่อสักครู่แล้วว่าหลายๆอย่างก็แก้ได้โดยการแก้กฎหมายนั่นแหละ นะครับอย่างเช่นเรื่องของเบี้ยอุดหนุนเด็กเนี่ย ผู้ว่าคนใหม่มาแก้ระเบียบนิดเดียวครับ20 บาทเป็น32 บาทโอเคแหละยังไม่มีผลบังคับใช้แต่อยู่ระหว่างการศึกษาแก้ระเบียบก็ทำได้ครับ เรื่องของครูอาสาเนี่ยผมอยากได้ยินคำตอบจากท่านรัฐมนตรีชัดๆครับ ท่านสั่งการไม่ได้แน่นอนครับแต่ท่านควบคุมกำกับดูแลได้ นะครับจริงๆแล้วท่านมีอำนาจเต็มที่นะครับในมาตรา 49 วงเล็บ 4 พรบริหารระเบียบราชการกรุงเทพมหานคร ท่านสามารถมอบหมาย ให้กับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงไปดำเนินนโยบายได้ครับไม่ต้องสั่งนะครับมอบหมายให้ทำตามนโยบาย นะครับซึ่ง9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าใจว่าไม่ได้เป็นการสั่งครับคราวที่แล้วท่านก็บอกว่าเป็นเส้นบางๆระหว่างการสั่งกับการควบคุมดูแล ผมเข้าใจว่าสั่งแล้วต้องทำเลยแต่9 เดือนเนี่ยถ้าท่านมีการ follow up เรื่อยๆมีการติดตามเรื่อยๆเรียกเข้ามาให้ชี้แจงเรื่อยๆถามเรื่อยๆว่าทำหรือยังติดขัดตรงไหนตรงไหนติดที่ระดับพระราชบัญญัติเดี๋ยวคณะรัฐมนตรีเสนอแก้ให้ ผมว่าทำได้ครับตกลงมันอยู่ที่เจตจำนงอยู่ที่แนวนโยบายครับว่าท่านต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่า ซึ่งอย่างที่ผม ได้ชี้แจงไปแล้วค่อนข้างดูเป็นความย้อนแย้งที่ศูนย์ดูแลเด็กเล็กในกรุงเทพมหานครใจกลางเมืองหลวงตรงนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีงบประมาณมากที่สุดในประเทศแต่กลับมีคุณภาพโดยเฉลี่ยของศูนย์เด็กเล็กที่แย่กว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในต่างจังหวัดครับ วันนี้ผมได้ยินท่านตอบแล้วก็ชื่นใจในส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของเบี้ยอาหารกลางวันนะครับเบี้ยนมของเด็กแต่ในเรื่องของการพัฒนาศูนย์เด็กเล็กด้านอื่นๆที่ยังคงติดขัดระเบียบอยู่จริงๆผมทำการบ้านมาผมรู้วิธีการแก้นะครับผมรู้ว่ากฎหมายตรงไหนที่ท่านลงไปแก้ได้แต่อยากจะได้ยินท่านตอบชัดๆตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับว่าในส่วนของอีก2ข้อที่เหลือครับสวัสดิการของครูอาสา นะครับทำยังไงก็ได้ครับจะเป็นสถานะไหนก็ได้นะครับที่ทำให้เขาลาป่วย ลาหยุดงานจากการเกิดอุบัติเหตุ และเขาไม่โดนหักเงินนะครับแก้ตรงไหนได้บ้าง อย่างที่สองก็คือในเรื่องของการพัฒนาศูนย์เด็กเล็กครับ ทำยังไงให้กรุงเทพมหานครเนี่ยสามารถเอางบประมาณลงไปพัฒนาศูนย์เหล่านี้ได้ ถ้าลงไปดูปัญหาหน้างานจริงท่านจะเห็นครับ พื้นที่เอกชนเหล่านั้นนะชาวบ้านไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวหลาย ๆ ที่ ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันมาทำอย่างที่ท่านบอกเลยครับ เป็นศูนย์เด็กเล็กจริง ๆ แต่พัฒนาไม่ได้ เพราะติดข้อจำกัดกฎหมายที่ต้องอาศัยนักการเมืองหรือฝ่ายบริหารมาแก้นะครับ อยากขอฟังคำตอบอีก 2 ข้อนี้ครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ก็ต้องคงต้องกล่าวกันถึงเรื่องของการกำกับ ซึ่งผมเข้าใจว่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อนกันเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านคงนึกว่าเช้ามาก็จะต้องไปถามว่าเขาทำอะไรหรือทำไปถึงไหนอย่างไร โดยกฎหมายนั้นทำไม่ได้แน่นอนนะครับการกำกับนั้นในรัฐธรรมนูญเขียนในรัฐธรรมนูญไม่ได้กฎหมายอื่นใด ทำได้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นเขามีอิสระเสรีทำตามหน้าที่การกำกับนั้นพูดง่ายๆก็คือว่า เราต้องไม่ให้มีการผิดกฎหมาย กฎระเบียบเท่านั้นนะครับ ทำได้นะครับแต่ไม่ใช่เส้นตรงนี้เส้นยิ่งกว่าบางอีกนะครับไอ้ที่พูดเนี่ยคล้ายๆกับว่าเช้ามาต้องไปถามเขาเรื่องนี้ไปถึงไหน ท่านผู้ว่า คนปัจจุบันขออนุญาตเอ่ยนามท่านชัชชาติจนถึงบัดนี้ก็ไม่เคยมาพูดคุยกับผมเรื่องอะไรท่านทำเต็มอำนาจทุกอย่างทุกเรื่อง ในอำนาจหน้าที่ท่านขยันลงพื้นที่ดูแลประชาชนในทุกๆเรื่อง ท่านไม่เคยต้องมาถามผม ท่านจะทำแผนพัฒนาอย่างไรท่านก็ไม่ได้มาบอกให้ผมทราบเขาบอกสภา ไม่ได้บอกผมแน่นอนขอให้เข้าใจในเรื่องนี้ด้วยถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ไม่ใช่เช่นนั้นเลยถ้าการทำเช่นนั้นพับจะกลายเป็นการพับชาทันทีไม่ใช่นะครับขอเรียนว่าไม่ใช่แล้วท่านก็คงไม่ปรารถนาให้ผม ไปนั่งถามทุกวัน โดยกฎหมายรัฐธรรมนูญย้ำนะครับเขียนไว้เด่นชัดว่าการกำกับทำได้เฉพาะเท่าที่จำเป็นที่มีผลต่อ ประชาชนเท่านั้นนะครับ ผมก็เรียนว่า นโยบายที่จะให้ แน่ๆเลยก็จะให้วันที่ไปเปิดสภาก็ให้ว่าให้ทำตามอำนาจหน้าที่ ที่ต้องทำ โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางและทำด้วยธรรมาภิบาลนี่นโยบายที่ให้คืออย่างนั้นนะครับ ในกรณีเมื่อสักครู่นี้จะไม่เป็นการกล่าวก็ไม่ได้ อย่าเพิ่งให้เครดิตคนปัจจุบันเขาเริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้นแล้วที่รับไปเขาก็เริ่มศึกษาว่าจะให้ได้อะไร แต่อย่างไรก็ตาม การจะเพิ่มเท่าไหร่ยังไงโดยแก้ระเบียบตัวเองก็ต้องทำคำนึงถึงฐานะการเงินการคลังแล้วสภาเป็นคนให้ เมื่อสภาเปลี่ยนผู้บริหารเปลี่ยนมันก็ต้องเป็นตามนั้นมันจะออกมาเป็น32หรือ40 50ก็เป็นได้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ผู้บริหารจะพิจารณาสภาเขาดูการเงินการคลังของเขาไม่ใช่ผมไปบอกนะครับแต่ผมให้เขาทำตามอำนาจหน้าที่เนี่ยได้นะครับก็เรียน ไอ้ที่บอกว่าต้องทำตามกฎหมายนักการเมืองไม่ทำผมเรียนเลยนะครับไม่ได้นักการเมืองก็ไม่ได้ ประเทศเราไม่เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ประเทศไทยเขาใช้เรื่องความไว้วางใจว่าให้ทำอย่างไรความไว้วางใจของที่คนทำงานทุกคนที่ทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการองค์กรท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจกฎหมายเท่านั้นทำผิดจากกฎหมายไม่ได้เลย นะครับจะใช้ว่าคิดว่าอันนี้ดีสุดเนี่ยไม่ได้ นะครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าจะต้องลงไปแก้นะครับผมเข้าใจว่าคงไม่ใช่แก้เฉพาะเรื่องของ ระเบียบ ของข้อบัญญัติเทศบัญญัติกรุงเทพมหานครเท่านั้นต้องแก้กฎหมายของประเทศรัฐสภาแห่งนี้เนี่ยแก้ได้นะครับท่านอยากจะให้แก้ให้ครูพวกนี้เนี่ย บรรจุได้ ตอนนี้เขาบรรจุเต็มอัตราของเขาแล้วซิลลิ่งเขา 40% ของรายได้เขาบรรจุเต็มอยู่แล้ว ถ้าบอกว่าให้ครูส่วนนี้บรรจุได้ก็ทำกฎหมายมาจากนี่สิครับ ได้เลย นะครับจากสภาเนี่ยบอกไปได้แต่ให้เขาไปทำเองนั้น ตอนคิดก็ทำไม่ได้แล้วมันไม่ได้มันผิดกฎหมายมันทำไม่ได้ นะครับยืนยันว่าตั้งไงก็ต้องอยู่บนกฎหมาย ท่านใดแต่ในแผ่นดินเนี่ยทำเองไม่ได้ รัฐสภาแห่งนี้ก็ทำไม่ได้ นะครับ ก็เรียนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการยกฐานะเนี่ยอาจจะยังยากอยู่ แต่เขาก็ได้แก้ท่านผู้ว่าก็รู้ก็พยายามเพิ่มเงินเดือนให้ตามวุฒิมันเหลืออย่างเดียวเท่านั้นมันติดที่ว่าทำงานกี่วันก็ได้เท่านั้น นะครับ ไอ้ที่ท่านบอกลาแล้วมันไม่ได้กับเรื่องการพัฒนาศูนย์เด็กเล็กอันนี้ต้องแก้กฎหมายเลยนะครับ ถ้าว่า ยินยอมจะให้ทำนี่ได้ท่านออกกฎหมายเฉพาะนี้ได้แต่ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยเป็นของเอกชนเนี่ยไปทำให้ได้ไปซ่อมบ้านให้ได้ไปซ่อมเพราะเป็นบ้านจริงๆนะครับ ก็ทำได้แต่ต้องแก้กฎหมายไม่ใช่ไปแก้ระเบียบกรุงเทพมหานครทำไม่ได้นะครับก็เรียนให้ทราบ สิ่งต่างๆก็พูดก็ถูกนะครับว่า ทุกอย่างแก้ได้นะครับผมก็ได้ไปเรียนนโยบายของเก่าที่รับจากสภาไปท่านผู้ว่าท่านเก่าท่านก็บอกว่าท่านกำลังทำอยู่ นะครับปัจจุบันนี้ก็ทราบความคืบหน้า นั่นส่วนหนึ่งถ้าจะแก้สูงกว่านี้ผมก็มีโอกาสก็จะเรียนท่านผู้ว่าท่านใหม่ให้ทราบ ว่าถ้าในส่วนบางส่วนถ้าท่านต้องการแก้กฎหมายอะไรก็ถ้าจะทำให้การทำงานดีขึ้นก็สามารถดำเนินการได้คงให้นโยบายงั้นแต่ไม่ใช่ไปสั่งให้เขาทำนะครับส่วนว่าถ้าเป็นภาพใหญ่ของประเทศนั้นก็เรียนฝากท่านรัฐสภาแห่งนี้ไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสองคำถามคงจะได้รับชัดเจนว่าสวัสดิการครูท่าลาเนี่ยขณะนี้ยังคงไม่ได้ถ้าแก้ต้องแก้กฎหมาย ก็คงเป็นกฎหมายของการใช้งบประมาณท้องถิ่นเขามีซีลิ่งบังคับอยู่นะครับอีกส่วนหนึ่งเรื่องการพัฒนาศูนย์เด็กเล็กให้ใช้เงินไปพัฒนา บ้านของเอกชนได้นี่ก็ต้องแก้กฎหมายใหญ่นะครับก็เรียนทราบทั้งสองกรณีครับ
ครับขอขอบคุณณัฐพงศ์ครับ ขอบคุณณัฐพงศ์และท่านรัฐมนตรีนะครับ